ข้อสิบ ค่า K ค่าคงที่สมดุลของวิยา ดังนี้ หนึ่ง สอง สาม ให้มาสามวิยา โจทย์อยากรู้ค่าคงที่สมดุลของกและขอ่ะมาเลยได้เลยอ่ะเอากก่อนนะข้อกก็ไล่ทีละตัวนะคะสอ่ะ เอ็น โอ ซี แอล ดูตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่สมการไหน เอ็น โอ ซี แอล อยู่สมการนี้ค่ะ แต่เป็นไงคะ มันคนละฝั่ง อันนี้ตั้งต้น อันนี้ผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นสมการสองนี้ในข้อกอไก่เขียนใหม่ก็เป็น สอง เอ็น โอ ซี แอล ได้ ซี แอล สอง และ สอง เอ็น โอ เพราะฉะนั้นค่าคงที่สมดุลไม่เหมือนเดิมละ กลับสมการ เพราะฉะนั้น เค สอง ควรเปลี่ยนเป็น เค สอง แดช เท่ากับเป็นเศษส่วน หนึ่ง ส่วน เค สอง อ่ะ กูยังไม่เขียนตัวเลขนะ อ่ะ ต่อไป มาตัวที่สอง ซี แอล ซี แอล ตัวนี้อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้สมการแรก อยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นสมการแรกไม่ต้องกลับมาเลย เป็น ซี แอล สอง เป็น สอง ซี แอล งั้น K นี้ยังเป็น เค หนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไป เอ็น โอ เอ็น โอ อยู่สมการไหน เอ็น โอ เอ็น โอ อยู่สมการสอง แต่สมการสอง เราจัดการไปตั้งแต่ตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรอีกทั้งนั้นนะคะ เราทำไปตอนแรกแล้ว เพราะฉะนั้นพอมาเช็ค หนึ่ง กับสอง สมการนี้รวมกันแล้วได้สมการกอไก่ไหม เห็นไหม อ้าว มาเลย ซี แอล สอง หนึ่ง ซี แอล สอง และ หนึ่ง ซี แอล สอง อยู่ตรงข้ามกัน ตัด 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 หมดที่จะตัดหรือยัง หมดแล้ว มีรวมไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สอง เอ็น โอ ซี แอล นะ อ่ะ สอง เอ็น โอ ซี แอล ไปข้างหน้าย้อนกลับ สอง ซี แอล สอง ซี แอล และ สอง เอ็น โอ เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมคะ นี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้น K รวมของข้อกอไก่นี้จึงเท่ากับ เค หนึ่ง คูณ เค สอง แดช เรียนแทนค่าค่ะ เค หนึ่ง คือ หกจุดสี่ศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสามสิบเก้า คูณ เค สอง แดช เค สอง แดช คือ หนึ่ง ส่วน เค สอง คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบแปด หาคำตอบอีก โอเค อ่ะ ต่อไปข้อขอไข่กันนี้ ไปขอไข่ ข้อขอไข่ก็มาเช็คเหมือนเดิม สอง ซี แอล สอง ซี แอล อยู่สมการไหน สมการหนึ่งอ่าแต่คนละฝั่งเห็นไหม ตั้งต้นผลิตภัณฑ์เพราะนั้นเบื้องต้นสมการหนึ่งกลับเลยค่ะ เป็น สอง ซี แอล ไปข้างหน้าย้อนกลับได้เป็น ซี แอล สอง ซี แอล สอง เมื่อกลับสมการ เค หนึ่ง ไม่เหมือนเดิมแล้ว เค หนึ่ง เปลี่ยนเป็น เค หนึ่ง แดชเท่ากับ หนึ่ง ส่วน เค หนึ่ง อ่าเขียนตัวเลขที่หลังอ่าต่อไป เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สอง อยู่สมการไหนคะ อยู่สมการสามนี่ฝั่งเดียวกันไหมฝั่งเดียวกันเพราะนั้นสมการสามเหมือนเดิมค่ะไม่กลับเป็น ซี แอล สอง บวก สอง เอ็น โอ สอง ไปข้างหน้าย้อนกลับเป็น สอง เอ็น โอ สอง ซี แอล เมื่อไม่กลับครูก็เขียน เค สาม เท่าเดิมนะคะทีนี้ลองรวม รวมสองอ๋ออย่างอย่างอย่างเช็คต่อ ตัวนี้ ตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็อยู่ในสมการสามใช่ไหมอ่ะงั้นพอแต่ถ้าเช็คสองสมการนี้ รวมกันได้เป็นสมการขอไข่ไหมนะ อันนี้เป็นไง ตัด ตัด เหลืออะไร หมดแล้วก็จะเป็น สอง ซี แอล บวก สอง เอ็น โอ สอง ได้ สอง เอ็น โอ สอง ซี แอล อ่ะดูซิเหมือนกันไหมคะ เหมือนไหมอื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 มฟึบนี่กับอันนี้ สอง ซี แอล สอง เอ็น โอ สอง และ สอง เอ็น โอ สอง ซี แอล เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น K รวม K รวมในข้อขอไข่จึงเท่ากับ เค หนึ่ง แดช คูณ เค สาม อ้าว เค หนึ่ง แดช คือ หนึ่ง ส่วนเท่าไหร่ หกจุดสี่ศูนย์ หกจุดสี่ศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ ลบอะไร ลบ สามสิบเก้า คูณ เค สาม ก็คือ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นักเรียนก็คูณกัน ก็เป็นคำตอบนะคะ